สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะภาพชีวิตของผู้คนที่หลากหลายในเมืองนะคะซึ่งบางครั้งค่ะเราอาจจะมองข้ามหรือว่ามองเห็นได้ไม่ชัดเจนนะคะถูกนำมาสะท้อนผ่านภาพยนตร์สารคดีฝีมือคนทำหนังรุ่นใหม่นะคะและสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะเคยออกอากาศมาแล้วค่ะในรายการกลางเมืองนะคะและถูกนำมาฉายอีกครั้งในเทศกาลหนังกลางเมืองค่ะในประเด็นที่ว่าใครอยู่ในเมืองและนโยบายสาธารณะนะคะศิลป์สโมสรวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงการใช้สื่อภาพยนตร์เนี่ยค่ะในการที่จะสื่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณสุภาพริมเทพาทิพย์นะคะบรรณาธิการบริหารนิตยสารไบโอสโคปนะคะและตัวแทนของผู้กำกับรุ่นใหม่สองท่านค่ะท่านแรกค่ะคุณอภิชนรัตนาพยนต์ค่ะและอีกท่านหนึ่งคุณสิริพรคงมาสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามแรกคือทั้งสามท่านเป็นคนเมือง เลยหรือเปล่าคะ
ใช้ชีวิตแบบคนเมือง
ใช้ชีวิตแบบคนเมืองค่ะและทางคุณโต้งกับคุณจอมแจมล่ะคะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ก็ว่างั้นก็ได้เพราะผมก็เกิดในกรุงเทพเลยแล้วก็อยู่ในกรุงเทพมาตลอด
เป็นเด็กเทพ
ครับ ครับ
อย่างนี้ค่ะคุณจอมแจมเหมือนกันนะคะเราเคยได้ผ่านตามาแล้วกับรายการกลางเมืองนะคะรายการชื่อเก๋ๆเพราะว่ามีวงเล็บไว้ที่ลอลิงด้วยนะคะ
เหมือนกันค่ะ
ครับ
ความตั้งใจของการใช้ชื่อนี้
ฮะ
กับรายการกลางเมือง
เอ่อเริ่มเริ่มจากการที่เราทำทำเอ่อทำงานเรื่องนี้นะฮะกับ
ค่ะ
กับทางสำนักเครือข่ายครับอ่าสื่อพลเมืองของที่นี่นะฮะก็เอ่อมีแนวคิดว่าจะทำเล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ในเมืองในภาคกลาง คำนี้ก็คือคำว่ากลางเป็นอันหนึ่งซึ่งมันเกิดในศูนย์ศูนย์กลางของประเทศนี้
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเราอยากจะให้ เรื่องที่เราเล่าเนี่ยมันเหมือนกับเมืองเนี่ยมันถูกกางออกมาให้เราได้เห็นว่าในเมืองนั้นมันมีอะไรบ้าง
อืม ก็คือตีแผ่
ครับ
ชีวิตในเมืองนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
การเลือกผู้กำกับก็คือเลือกคนรุ่นใหม่ นะคะทีนี้คำว่าคนรุ่นใหม่นี่มีจำกัดอายุไหมคะ
ครับ
รุ่นใหม่ขนาดไหนยังไง
อ๋อ เออมันมาจากมาจากอย่างนี้ฮะคือว่า ทางสำนักเครือข่ายเนี่ยก็คุยกัน
ค่ะ
ก็ก็เข้าใจว่าคงคงคิดว่า เราทำงานที่เกี่ยวข้องกับ คนทำหนังอิสระรุ่นใหม่ๆหลายๆคน
อ่าอ่า
ก็น่าที่จะให้คนเหล่านี้เนี่ยช่วยกันมาคิดแล้วก็มา หาวิธีนำเสนอ ในรูปแบบของหนังสารคดี ซึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย มันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวเพราะว่า
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยพื้นที่ของ การนำเสนอแบบหนังสารคดีเนี่ยมันไม่ได้มีมากนัก
อืม
หลายๆคนเนี่ยพอสร้างชื่อประสบความสำเร็จบนเวทีประกวดหนังสารคดีนู่นนั่นนี่ต่างๆแล้วเนี่ยก็มักจะต้องเฟดตัวเองหายไปทำมาหากินทางด้านอื่น
ค่ะ
พอพอเรามีดำริที่จะทำรายการนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องไป
อืม รวบรวม
ควานหา <laughs> ต้องใช้คำว่าควานหารวบรวมนี่รวบรวมนี่เห็นเห็นตัวอยู่
อืม เห็นเห็นเห็นอยู่อันนี้ต้องควานเลยนะคะ
อะไร
เพราะบางคนอาจจะหายไปแล้ว
ใช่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 ฮะฮะ
หลุดไปแล้วด้วยนะคะส่วนใหญ่หลุดหลุดไปทำอะไรที่ยังเกี่ยวข้องกับ
ก็เกี่ยวกับงาน production
สื่อนี้ไหมคะ ก็ยังเกี่ยวอยู่อืม
ฮะฮะอาจจะไปทำหนังในระบบไปทำรายการทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าจริงๆเราคิดว่าเราสำหรับเราเรา
ค่ะ
เสียดายทักษะ ในเรื่องการเป็นคนเล่าเรื่องแบบหนังสารคดีซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวซึ่งผมคิดว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าหนังสารคดีในบ้านเราจะเติบโตเนี่ยเราต้องมีความหลากหลายก่อน
ค่ะ อย่างกรณีของคุณโต้งกับคุณจอมแจมนี่เป็นกรณีที่ถูกควานหรือว่าถูกรวบรวมคะ
ก็ ควานและรวบรวม
<laughs> ด้วยทั้งสองอย่างนะคะค่ะ
ฮะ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 
คุณโต้งนี่ก็คือคลุกคลีอยู่ในแวดวงการทำภาพยนตร์สารคดีภาพยนตร์สั้นอะไรอย่างนี้อยู่ด้วย
เปล่าครับจริงๆแล้ว
โดยอาชีพ
เอ่อ <coughs> เป็นช่างภาพนิ่งก่อน
อืม
แต่เรียนเรียนก็เรียนประวัติศาสตร์มาไม่ได้เกี่ยวอะไรนี่เลยแล้วก็
ค่ะ
พอกล้องถ่ายรูปนิ่งคือเป็นช่างภาพนิ่งมาก่อนถ่ายรูปฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยแล้วก็พอกล้องมาถ่ายวิดีโอได้ขึ้นมา
ค่ะ
ก็ก็ลองดู
อื
ก็ลองถ่าย
ม
ตอนเรื่องแรกเป็นสารคดีเกี่ยวกับการอ่าการเมืองอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
สนุกดีครับ
อืม แล้วจอมแจมล่ะคะ คุณจอมแจมว่ายังไง
แต่จริงๆแล้วเรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์มาเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งปกติตอนแรกก็จะทำเกี่ยวกับพวกหนังสั้นแต่ว่าก็พักหลังได้มาลองทำสารคดีแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็ได้มาได้ชวนมารายการกลางเมืองค่ะ
อืม ค่ะ จากรายการกลางเมืองนะคะ มาสู่เทศกาลหนังกลางเมืองนะคะ ซึ่งก็เลือกภาพยนตร์สารคดีมา
ครับ
หก เรื่อง
ครับ
นะคะ จัดไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่จะมีอีกในวันศุกร์นี้นะคะที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพ
ครับ